จิตเนี่ยเป็นตัวชี้ วัดแปรสำคัญของการฝึกจิตความเป็นทิพย์หรือว่าตัวกรรมฐานโดยตรงนะ ถ้าเมื่อกี้นี่ผมนั่งฟังแป๊บๆหนึ่งเหมือนเขาไม่ไม่รู้ว่าว่าว่าเดินจิตเดินยังไงผมยังงงเลยว่าเอ๊คนนี้ไม่ไม่ฝึกเดินจิตตั้งแต่แรกฝึกแค่เพียงว่านั่งให้มันสบายใจแค่นั้นนะแต่ไม่ไม่ได้ฝึกเดินจิต เพราะฉะนั้นน่ะต้องไปฝึกในห้องกรรมฐานแล้วจะรู้ว่าเวลาจิตมันเดินจิตเป็นยังไงเดินจิตก็คือว่า จิตสามารถปรากฏเห็นภาพได้จริงนะถ้าถ้าฝึกจนถึงที่สุดนะแต่ถ้าคนไม่ได้ฝึกก็คือไม่เห็นนะว่าตามจริงนะเอาเข้ามากันได้นะครับนะ ก็ตั้งคำถามกันเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวดูให้คนละหนึ่งคำถามอย่างที่เล่าให้ฟังว่าอะไรรู้ไหม คนเนี่ย ที่สอนที่เรียนตามตำราเขาเขาจะไม่รู้จักกรรมฐานแต่ถ้าคนที่รู้จักกรรมฐาน เขาเขาจะไม่ชอบตำรานะทำไมอ่ะขอบคุณนะครับนะสำหรับหัวใจส้มนะถามมาได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถาม ถามว่าทำไมเหรอทำไมถึงไม่ชอบตำราเพราะว่าตำราบางตำราผิดก็มี ยังมีตำราตำราพุทธวัจจนน่ะห้าเล่มห้าเล่มอ่ะเมื่อสามสิบปีก่อนน่ะผิด ผิดผิดหลายบทหลายตอน ผิดหลายบทหลายตอนบอกไอ้นู่นเป็นเปรตไอ้นั่นเป็นเดรัจฉานอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมนุษย์คนไหนก็ตามที่สามารถอ่านหนังสือออกและสามารถที่จะ เรียนรู้ได้มนุษย์คนนั้นไม่ใช่เดรัจฉานมนุษย์คนนั้นถือว่าเป็นมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์แต่แค่เพียงจิตใจจะเป็นเดรัจฉานไม่เป็นเดรัจฉานนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ลักษณะหน้าตาของความเป็นมนุษย์หนึ่งคุณเป็นประชาชนคนไทยแน่นอนสอง คุณมีความรู้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ไหมได้แต่แค่เพียงคุณจะทำหรือไม่นั้นมันเรื่องส่วนตัวแต่ผมจะไม่นับเลยนะเรื่องพวกนี้ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์เกิดมาในโลกนี้สร้างบุญมาไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันจึงไม่สามารถจะไปแบ่งแยกแตกออกไปได้นี่เรื่องจริง
อืมอืมอืม
นะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าคุณปฏิบัติธรรมแล้วคุณจะรู้ทันทีเลยว่าการตำหนิติเตียนใครก็ตามอ่ะที่เขาไม่ได้ทำผิดนะหรือเขาไม่รู้ไม่รู้แปลว่าไม่ผิดนะแต่ว่าไม่รู้ก็ค่อยๆเสียค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ค่อยๆสอนค่อยๆทำมันเดี๋ยวมันก็เป็นแต่ถ้าขี้เกียจทำนี่คือไม่สามารถที่จะไปดึงออกได้นั่นก็คือ คืออะไรรู้ไหมคือความเป็นเดรัจฉานยังเกาะกินหัวใจอยู่จึงไม่สามารถไปดึงได้ผมเข้าใจเรื่องนี้อย่างนี้นะเพราะอะไรรู้ไหม มนุษย์เกิดตายเนี่ยไม่รู้กี่แสนครั้งนะแต่ว่ามนุษย์ที่ชอบภาวนากับไม่ภาวนานี่ไม่เหมือนกันเขาเรียกอินทรีย์เข้มข้นต่างกันอินทรีย์ก็คือ กำลังจิตและกำลังกายกำลังใจที่เกิดขึ้นมันเกิดตามบุญตามแรงวาสนาก็จริงแต่ว่าอินทรีย์ก็คือการการภาวนาส่วนตัวเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากนิสัยที่สะสมมา คนจะไปนิพพานนะหรือคนจะไปเทวดาพรหมเนี่ยหรือคนที่ชอบภาวนาเนี่ยหนึ่งเลยนะ ต้องมีความมุ่งมั่นแต่เดิมแก่กล้ามากในที่นี้ก็คือไม่อยากเกิดตายสองจะค่อยๆพัฒนาตัวเองจนเกิดฌานอย่างรู้ขึ้นมา
ปวดแก้มอะไม่รู้เป็นไร
อืม
ข้างขวา
เอ่อคนคนนะเดี๋ยวไปตรวจฟันพรุ่งนี้นะ เอาไหม